Hang out, let's go.
การเดินทางมาสู่บ้านป่าหมากจากกรุงเทพหัวหิน การเดินทางมาที่บ้านป่าหมากมีด้วยกันหลายเส้นทาง ให้เราทำการบันทึกพิกัด GPS ของ Google Maps ไว้เป็นหลัก พร้อมทั้งการทำบันทึกแผนที่ในแบบออฟไลน์เอาไว้ด้วย เนื่องจากในเส้นทางหลายจุดอาจจะไม่มีสัญญาณมือถือและสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก่อนการเดินทางขอแนะนำให้ทำการศึกษาเส้นทางอย่างละเอียดไว้ก่อนล่วงหน้าเพื่อให้ได้เส้นทางในการเดินทางที่ดีที่สุด ในคลิปแนะนำการเดินทางนี้เราได้ทำการคัดเลือกตัวอย่างจากเส้นทางที่คาดว่าเป็นการเดินทางที่ง่ายและไม่ซับซ้อน สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพมาถึงหัวหิน เริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 37 สายเลี่ยงเมืองชะอำ ปราณบุรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงเอเชียสาย 2 หรือ AH2 ให้เราทำการเบี่ยงซ้ายเข้าที่ทางแยกต่างระดับบายพาสหัวหิน เพื่อเข้าสู่เส้นทางหมายเลข 3218 จากทางแยกต่างระดับบายพาสหัวหิน ให้เราเดินทางด้วยเส้นทางหมายเลข 3218 มาเรื่อยๆ อีกประมาณ 15 กิโลเมตร จะพบกับทางแยกขนาดใหญ่ที่หนองพลับ ให้สังเกตป้ายบอกทางที่แจ้งว่าตรงไปป่าละอูเลี้ยวซ้ายไปบ้านห้วยไทรงาม และเลี้ยวขวาไปบ้านยางชุมให้เราเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านห้วยไทรงามที่แยกนี้ เส้นทางนี้คือทางหลวงชนบทปข 2052 เดินทางมาอีก 3 กิโลเมตรจะพบกับทางบรรจบให้เราเดินทางต่อไปโดยใช้เส้นทางวัดห้วยไทรงามไปทางบ้านคอกช้างพัฒนา เดินทางต่อมาอีกประมาณ 5 กิโลเมตรจะพบกับทางโค้งขวาซึ่งทางด้านซ้ายมือจะเป็นปากทางเข้าไปที่พุทธอุทยานพระธาตุดอยทับช้างให้เราเดินทางต่อไปตามทางหลักที่เป็นทางโค้งขวา เดินทางต่อมาอีกประมาณ 12 กิโลเมตรก็จะผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนครที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนครมาประมาณ 1 กิโลเมตรให้สังเกตสะพานคอนกรีตทางด้านขวามือให้เราเลี้ยวขวาข้ามสะพานห้วยกระเหรี่ยงคู่ เดินทางต่อมาอีกประมาณ 5 กิโลเมตรจะเป็นทางแยกตัววายให้เราใช้เส้นทางด้านซ้าย ส่วนอีกทางหนึ่งจะเป็นเส้นทางเข้าไปที่สำนักสงฆ์ห้วยทรายแก้ว เดินทางต่อมาอีกประมาณ 8 กิโลเมตรจะพบกับแยกตัวที ให้เราทำการเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปที่จุดข้าม3อำเภอ ที่แยกตัวทีนี้ให้ระมัดระวังเนื่องจาก GPS มักจะนำทางให้เลี้ยวซ้ายไปทำให้อ้อมเส้นทางไปอีกไกล จากแยกตัวทีมาประมาณเกือบ 4 กิโลเมตรสังเกตด้านขวามือคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่าไม้ลาย และทางด้านซ้ายมือจะมีจุดข้าม3อำเภอโดยให้สังเกตป้ายบอกทางไปที่ โรงเรียนตชด.บ้านป่าหมาก 12 กิโลเมตร บ้านแพรกตาลุย 5 กิโลเมตร สำนักสงฆ์บ้านท่าไม้ลาย 100 เมตร ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามเส้นทางนี้ โดยใช้จุดข้าม3อำเภอเดินทางผ่านทางสำนักสงฆ์บ้านท่าไม้ลาย เราเดินทางผ่านสำนักสงฆ์บ้านท่าไม้ลายมาอีก 6 กิโลเมตรจะพบทางในลักษณะของแยกตัววายให้สังเกตป้ายบอกเส้นทางไปบ้านป่าหมากแล้วเดินทางต่อไปตามเส้นทางด้านซ้าย ขอเชิญชมคลิปตัวอย่างเส้นทางบางส่วนที่เข้าสู่ชุมชนบ้านป่าหมาก สภาพเส้นทางในช่วงที่ใกล้จะถึงบ้านป่าหมากจะเป็นทางลูกรังสลับกับทางคอนกรีตในจุดที่สำคัญ สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่บ้านป่าหมาก ให้เราทำการเติมพลังงานเชื้อเพลิงของยานพาหนะไว้ให้เพียงพอมากที่สุด เนื่องจากการเดินทางเข้ามาไกลมากบนเส้นทางที่ทุรกันดารและเป็นท้องที่ในชนบท ซึ่งอาจจะหาแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงบางชนิดไม่ได้ อย่างเช่น แก๊ส LPG แก๊ส NGV หรือน้ำมันเชื้อเพลิงเกรดพิเศษต่างๆ แนะนำให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่ทางต่างระดับบายพาสหัวหิน ในส่วนของเสบียงและของใช้จำเป็นต่างๆ ก็เช่นกันแนะนำว่าให้จัดเตรียมกันเข้ามา หลังจากทางแยกที่หนองพลับแล้วแม้แต่ร้านสะดวกซื้อก็ยังไม่ค่อยมีให้เห็น ควรจัดเตรียมมาให้พร้อมด้วยเช่นกัน เมื่อเราเห็นป้ายของวัดป่าช้างขาวและลานกางเต็นท์ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปในเส้นทางนี้ ลานโล่งริมน้ำทางด้านซ้ายมือนี้เป็นจุดที่นักเดินทางมักจะนิยมมาตั้งแคมป์กัน ทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นห้องน้ำแบบแยกเป็นสัดส่วนโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย ส่วนทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสะพานไม้สีเหลืองกับร้านกาแฟป่าช้างขาวซึ่งเป็นภูมิสัญลักษณ์ของที่นี่ ในจุดนี้เป็นจุดที่เราสามารถที่จะขับรถข้ามลำน้ำไปได้อีกฝั่งหนึ่งและในลานบริเวณนี้ก็สามารถทำการตั้งแคมป์ได้ด้วยเช่นกัน ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ